ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Maeyingjapan ช่องที่เต็มไปด้วยเนื้อหาสาระดีๆ และเรื่องราวต่างๆที่อยากจะนำมาให้ทุกคนได้เรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ ที่ญี่ปุ่นอากาศเริ่มหนาวแล้ว แล้วที่ประเทศอื่นๆเป็นยังไงบ้างทักทายกันหน่อยนะคะ ก่อนที่จะไปฟังประโยคภาษาญี่ปุ่นในวันนี้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ กดไลค์กดแชร์ หรือถ้าใครอยากจะไปติดตามแม่หญิงในช่องทางอื่นๆ สามารถพบกันได้ที่ Facebook TikTok แล้วก็ Instagram นะคะ ค่ะมาเริ่มฟังกันเลยค่ะ口内炎が痛くて食べられないเจ็บแผลร้อนในปาก เลยไม่สามารถทานได้考えすぎて眠れないคิดมากจนเกินไปเลยนอนไม่หลับ昨日夜遅くまで彼氏とスカイプで話したเมื่อวานคุยกับแฟนหนุ่มทางสกายจนดึกもう彼女と仲直りしたคืนดีกับแฟนสาวแล้ว彼氏と別れたいอยากเลิกกับแฟนหนุ่ม彼氏と仲直りしたいอยากคืนดีกับแฟนหนุ่ม彼女と仲直りしたいอยากคืนดีกับแฟนสาว彼女と喧嘩したทะเลาะกับแฟนสาว彼氏と喧嘩したทะเลาะกับแฟนหนุ่ม วันนี้ก็จะมาอารมณ์หนุ่มๆสาวๆนิดนึงนะคะガム食べないกินหมากฝรั่งไหม ในกรณีที่แบบแฟนเราปากเหม็น คนญี่ปุ่นเขาจะไม่บอกว่าคุณปากเหม็นเนี่ยมันตรงเกินไป แล้วก็จะใช้วิธีอ้อมๆ โดยแบบกินหมากฝรั่งไหมแทนนะคะ 歯を磨いたแปรงฟันหรือยัง อันนี้เป็นรูปอดีต เป็นภาษาพูดนะคะ爪楊枝ちょうだいขอไม้จิ้มฟันที่หยิบมาให้หน่อยอย่างเงี้ยนะคะ เราใช้ประโยคนี้愛したいのにもう無理ทั้งๆที่อยากจะรัก แต่ก็เป็นไปไม่ได้แล้ว โมเทโอกุเรเดส สายเกินไปแล้ว ก็คือใช้ในกรณีที่เวลาไปโรงพยาบาลแล้วหมอรักษาตัวไม่ได้อย่างเงี้ยเขาก็จะใช้คำนี้พูดกับเรานะคะ แล้วก็ยังใช้ได้อีกหลายๆสถานการณ์ค่ะ 走ったら電車に間に合うかもしれないถ้าวิ่งก็อาจจะทันรถไฟ 走ったら太ももが痛いพอวิ่งแล้วรู้สึกปวดน่องขา ก่อนจะจบวันนี้ขอฝากสำนวนญี่ปุ่นไว้หนึ่งสำนวนค่ะ อิตาบาซามิ ไม้กันหมา อ่า เป็นสำนวนนี้เนาะ ใครเคยมีประสบการณ์นี้บ้าง ลองเขียนมาเล่าให้ฟังที แม่หญิงเคยเป็นค่ะ สมัยทำงานประจำในบริษัทญี่ปุ่น เป็นบ่อยมากเลยอารมณ์นี้ ค่ะ หวังว่าวันนี้คงจะเป็นประโยชน์อีกเช่นเคย ยังไงพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ